คำขวัญประจำตำบลสำมะโรง สำมะโรงถิ่นตาล หมู่บ้านการเกษตร อาณาเขตสองอาราม ลือนามงานช่าง ปลูกฝังประเพณี ดนตรีแว่วหวาน ตำนานหลวงพ่อดัง องค์การบริหารส่วนตำบลสำมะโรง เดิมเป็นสภาตำบลสำมะโรง ได้รับการจัดตั้งเป็นองค์การบริหารส่วนตำบลสำมะโรง ตามประกาศกระทรวงมหาดไทย เรื่องการจัดตั้งองค์การบริหารส่วนตำบล ประกาศณวันที่ 11 สิงหาคม 2542 ตั้งอยู่หมู่ที่ 7 ตำบลสำมะโรง อำเภอเมืองเพชรบุรี จังหวัดเพชรบุรี แบ่งส่วนราชการในการบริหารงานออกเป็น 4 กอง ดังนี้ ประวัติความเป็นมาของตำบล ตำบลสำมะโรง เป็นตำบลที่ก่อตั้งมานานนับเป็นร้อยๆปี ซึ่งชื่อสำมะโรงนั้นไม่มีในตำนานหรือหลักฐานที่พอจะอ้างอิง เพื่อนำมายืนยันที่แน่ชัดได้ มีก็เพียงแค่คำบอกเล่าสืบต่อกันมาเท่านั้นกันมาว่ามีเรือสำเภามาล่มอยู่ที่หน้าหมู่บ้าน จึงทำให้น้ำในเรือมาก เรือไม่สามารถจะแล่นไปได้ จึงได้มาขอยืมไม้โพลงของชาวบ้านนำไปวิทน้ำ กล่าวว่าโพลงน้ำในเรือออกได้ถึง 3,000 โพลง ที่ตรงนี้จึงเรียกกันว่า 3,000 โพลง แล้วเรียกเพี้ยนมาเป็นสำมะโรงจนถึงปัจจุบันนี้
พยาบาลสาธารณสุขแห่งเดียวของตำบลสำมะโรง เปิดให้บริการตั้งแต่ปี 2520 เดิมเป็นสถานีไม้ชั้นเดียว ได้รับงบประมาณก่อสร้างใหม่ในปี 2540 วิสัยทัศน์ เครือข่ายบริการสุขภาพที่มีคุณภาพยั่งยืนระดับประเทศ การแก้ไขปัญหาสาธารณสุขในพื้นที่ใช้กลไกคณะกรรมการการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับตำบล โดยในปี 2566 ประเด็นหลักคือกลุ่มเปราะบาง ประเด็นรองคือโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง มีการบูรณาการทุกภาคส่วนภายใต้นโยบายสุขภาพดีทั้งตำบล เน้นประชาชนเป็นศูนย์กลาง โดยมีต้นทุนทางสังคมที่สูง ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากทุกภาคส่วน จะเห็นได้ว่ามีการบริจาคเพื่อพัฒนาให้รพ.
ลักษณะภูมิประเทศ
สต.อย่างต่อเนื่อง
มีลักษณะเป็นที่ราบลุ่ม อุดมสมบูรณ์ พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นที่นา เหมาะแก่การปลูกพืช ทำนา
อาชีพหลักคือ
ทำการเกษตรเพาะปลูกข้าว
ลักษณะของไม้
การปศุสัตว์ ชาวบ้านประกอบอาชีพเลี้ยงวัว เลี้ยงเป็ด เป็นส่วนมาก สถาบันทางศาสนา มีวัดจำนวน2แห่ง ได้แก่ วัดลาดโพ ตั้งอยู่หมู่ที่ 6 ตำบลสำมะโรง อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบุรี สำมะโรง ตั้งอยู่หมู่ที่ 3 ตำบลสำมะโรง อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบุรี ด้านสาธารณสุข มีโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลสำมะโรง ตั้งอยู่หมู่ที่ 5 ตำบลสำมะโรง อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบุรี ทางสังคม สถาบันทางการศึกษาจำนวน1แห่ง โรงเรียนวัดลาดโพ หมู่ที่ 6 ตำบลสำมะโรง อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบุรี ชั้นประถมศึกษา ภาพทางสังคม สถาบันทางการศึกษาจำนวน
ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านลาดโพ
ด้านความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของชุมชน มีป้อมตำรวจชุมชน1แห่ง